วัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โกดังบางนานะครับ ติดติดกับไบเทคบางนานะครับ วันนี้เรามีรถ รุ่นยอดนิยมแล้วก็ตามหากันเยอะนะครับสำหรับเจ้า Altis ปี สิบเก้า นะครับ หน้า โฉมเก่าดีกว่านะครับ เป็นปี สิบเก้า โฉมเก่านะครับ ลูกค้าหาเยอะนะ หน้าหน้านี้นะครับผมอ่าพอมันจะมีปี สิบเก้า ช่วงระหว่างคาบเกี่ยวที่เป็น minor change ก็จะเป็นอ่า เป็นหน้าใหม่นะครับ เบาะจะเป็นอ่า two-tone สี เทา อ่า กับ อ่าตัวจะเป็นสีครีมนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นอ่าเบาะเนี่ยจะเป็นสีครีมไข่ไก่ทั้งทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวขอขยายออกมานิดนึงนะ นะ เราพาไปชมนะครับ อันนี้ก็มีร่องรอยตามการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น นิดๆนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ นี่ ริ้วรอยตามการใช้งานเราจัดการให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าออฟตามหาเยอะเลย แล้วก็ยังไม่ประกาศราคานะครับ เป็นรถเข้าใหม่แต่ตรวจ นะครับ ตรวจรถเรียบร้อยแล้วก็เปิดใบเคลมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตราคากันนะครับ อ่ะ ไปชมกันภายในกันครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมแบบนี้เลยครับ คันนี้รู้สึกสะอาดสะอาดเลยนะครับ เบาะภายในสะอาดสะอาดเลยแบบนี้นะ นี่สวยๆนะครับ คอนโซลกลางนะครับ เป็นแอร์ manual นะครับ แล้วก็มีวิทยุนะครับ ยังไม่เป็นสัมผัสนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ นี่ เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอน การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมงอไมล์นะครับ แล้วก็รถหมดสัญญาเช่าของออฟนะ อย่างที่เรียนแจ้งไว้นะครับ ระหว่างที่ผู้เช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชนนะครับ เช่าไปเนี่ยนะครับ จะมีการ maintenance ศูนย์เสมอนะครับนะ นี่ครับ มาดูเล่มนะ ปี สิบเก้า นะครับ นี่ทะเบียนนี้ครับ สี่สี่สามเจ็ด นะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ ลำดับเดียวบริษัท อาร์ เค ดี Capital นะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะครับผม มา ข้างหลังกันบ้างนะครับ โอ้เบาะสวยๆเลยนะครับ คันนี้เบาะสวยๆเลย ดู กิ๊บๆเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องฟอกเบาะเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ มีจุดชาร์จนะครับ สองจุดนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ นี่ อันนี้มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะ ผ้าหลังคานะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะรถนะครับ มีอ่าคราบตามการใช้งานนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับผม ในส่วนของพวกแผงประตูนะครับ ก็จะมีการตัดด้วยอ่าหนังเทียมนะครับ เดียวสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยคอนโซลจะเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจคันนี้ให้มาครบๆเลยนะ เป็นกุญแจเอ่อ keyless นะครับสองดอกนะครับ นี่ keyless keyless สองดอกนะครับ ได้เป็น push start นะครับ นี่เลขไมล์สวยๆแบบนี้นะ นี่สวยๆเลยนะครับ ฟิล์มเฟิร์มนะครับ อยู่คงสภาพนะ ยังไม่มีฟิล์มพองเลยนะ ที่ออฟตรวจดูนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ไปดูกันที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ มานะครับ นี่น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีถูกถอดถูกไขนะครับ อ่าซีลยาแนวเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์มกข้อควรระวังสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานเลย นี่ครับ นะ สวยๆเลยนะครับ ฝาแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีรอยแกะแน่นอนนะครับ นี่น็อตนะครับ ฝั่งแก้มขวานะครับ สวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ คานรับฝากระโปรงหน้านะครับ ดำสนิทนะครับ ไม่มีรอยบิ่นรอยไขแน่นอนนะครับ นี่ดู สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เบ้าชงเบ้าโชค สวยๆนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้น็อตเดิมทั้งคันนะครับ นี่ครับ นี่สวยเลยคันนี้นะครับ สวยเลยล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่ประตูหน้าด้านฝั่งคนขับนะโอ้โหแกะยังไม่ออกเลยนะครับ แทบจะไม่มีใครแกะเลยเห็นไหม เม็ดอาร์คเดิมๆครบๆเลยนะครับ สวยๆเลยล่ะ นี่ ไว้ใจได้นะครับ ซื้อรถกับออฟออฟดูรถให้เองนะนะครับ นี่นี่ประตูน็อตฝั่งประตูขวาหลังนะครับ เดิมๆเลยนะริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่เป็นรอยขนแมวนะครับ ลูกค้าแล้วก็รอยสะเก็ดหินนะอ่าเดี๋ยวจะมีฟิล์มบานหลังนะครับ เนี่ยครับ ฟิล์มบานหลังที่อาจจะเสื่อมสภาพนะ ต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวออฟแก้ไขให้นะน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะน็อตเดิมหมดยางอะไหล่อยู่ครบนะครับออฟเช็คแล้วนะนี่ครับยางอะไหล่อยู่ครบเลยสวยๆนะครับซีลแนวเดิมโรงงานทั้งนั้นนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะนี่ริ้วรอยด้านหลังของตัวกันชนหลังออฟก็เก็บงานให้นะครับ นะครับเบาะด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับประตูสวยๆ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับ ครบเลยนะครับนี่ ตอบปกติเลยนะครับของแท้แน่นอนนะครับนี่ อ่าสติ๊กเกอร์แผ่นเพจนะด้านนี้อยู่ตรงรุ่นนะครับ ยางนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับขนาดยางสองศูนย์ห้าห้าห้าอ่าโทษครับสองศูนย์ห้าห้าห้าขอบสิบหกนะครับ อ่ายางเป็นปีสองพันยี่สิบสี่นะโห ได้ยางใหม่เลยนะครับของ Bridgestone ด้วยนะครับ แก้มยางนะครับหน้ายางดีเลยนะครับเก็บงานแค่ตัวอ่าในส่วนของอ่าสีนะครับที่มีริ้วรอยตามการใช้งานนะ พวกฝากระโปรงอะครับที่มีริ้วรอยตามการใช้งานหิน เศษหินกระเด็นเนี่ยต้องเก็บงานให้อยู่แล้วนี่นะ นี่เห็นไหมเขาวงไว้ให้หมดนะครับ ราคายังไม่ออกนะ แต่ออฟคาดว่าจากที่ขายมาเนี่ยไม่แสนสี่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสามเก้านะ นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณสามสามเก้านะครับ ราคานี้ก็ นะครับเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับเพราะว่าไม่ ไม่ประมาณ หกหมื่น ที่เคยขายไปเนี่ยมันจะแม็กอยู่ที่สามสี่เก้านะออฟมองว่าน่าจะอยู่ที่สามสามเก้านะจากรถอ่ารถที่ออฟได้ส่งมอบลูกค้าไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าใช้งานนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะจริงๆเครื่องพันหกแต่ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยลูกค้าถามหากันเยอะนะครับก็ยังไงแล้ว ใครสนใจรถเก๋งนะครับขนาดกลางนะครับเป็น Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โฉมเก่านะ ก็ ดูคันนี้เป็นไว้เป็นพิจารณานะครับแล้วเดี๋ยวราคาออกเนี่ยออฟรีบแจ้งเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับต้องรีบเข้ามาทักทายหรือสอบถามออฟก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าราคาออกแล้วเนี่ยออฟบอกเลยว่าโดนจองแน่นอนคันนี้สวยจริงๆนะครับ นี่สวยจริงๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะซื้อสดนะครับของออฟไม่มีบวก vat นะ มีค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจนนะครับ อ่า ลูกค้าใช้ออกคนเดียวได้เลยนะครับ ได้ยอดจัดเต็มนะครับ แล้วก็ เงื่อนไขเนี่ยของ Finance ก็จะมีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมไปถึงดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็ลองคำนวณดูครับ แต่ซื้อกับออฟเนี่ยซื้อสดคุ้มแน่นอนครับ ไม่มีบวก VAT นะครับ ลูกค้าเป็นลำดับที่ สอง เสมอนะครับ ต่อจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะ ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า altis หนึ่งจุดหก จี ทะเบียน สี่สี่สามเจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ คลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ